เมื่อกี้คือมันหลุดใช่ไหมครับหรือว่า มันหมดเวลา อันนี้ก็ โลเทคเหลือเกินไลฟ์ไปครับ อันนี้คือผมมันจะไม่หลุดแล้วใช่ไหม โอเค ไม่รู้ต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้ มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้ ทำให้รักใครไม่ได้อีกเลยวินาทีที่เธอเธอกับฉัน มันทำทำให้ความในใจสลาย รอได้เธอได้ที่คู่ควรฉันขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกและถึงฟ้าต้องเสียใจแล้วไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไป แต่ที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดีเมื่ออ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทใดงดงามอีกแล้วแต่ที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหมเธอคือชีวิตและลมหายใจ อ่ะก็เสียงมันสูงครับ อ่ะ วันนี้เราจะเป็นช่วงร้องเพลงเก่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะร้องเพลงกันก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ ใกล้ เกินกว่าที่จะพูด คำใดๆออกไป มันไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร เมื่อเราใกล้ จนอยากจะหยุดหายใจ ไกลจน มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจ ที่มันต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยกันสักครั้ง วันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นเธอยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไง จะหยุดตัวเองทำไม มีคนบอกจะสามทุ่มแล้วสงสัยต้องไปแล้วแหละใช่ไหมครับ อืม ไม่ชอบเลยไม่ชอบเวลาร้องเพลงแล้วไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้ Looking at, looking at sometimes, but it's the only thing that I know. When it's good, you know it can get us sometimes, but it's the only thing that can feel alive. You keep this love in photograph, make these memories for yourself. And your eyes are never closed, eyes are never broken, eyes are never frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding you closer to my eye.
Please, you won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby, only words bleed. Inside the pages you sold me, I will never let you go. Wait for me, come home. Happy birthday. ขอบคุณครับ Thank you. Thank you for your wishes. Um หมูทักคิรีนตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่ด้านนอกครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันในวันเกิดปีนี้นะครับ อืม ขอบคุณ เอ่อ ทุกอย่างเลย ขอบคุณแฟนๆปีนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณของขวัญ ขอบคุณโปรเจกต์ที่ทำให้ ขอบคุณ โหเยอะ <laughs> วันเกิดไม่เคยยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ขอบคุณที่ช่วยกันเอ่อโดเนทมาบริจาคในโครงการของพวกผมด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อหวังว่าปีต่อๆไปนะครับ เอ่อ ไม่ต้องวันเกิดอะ แบบมีโอกาสอะไรก็อยากให้ ยังอยู่กันเหนียวแน่นแบบนี้นะครับ ยังอยาก อยู่ทุกคนอยู่ยังอยากตั้งใจทำงานทุกคนได้ดูนะครับ ก็ ปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ ที่มี ทุกๆคนมา มาเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ อ่ะ เราหมด เอ้า ขอบคุณด้วยลูก เออ อาเมขอบคุณของขวัญ ทุกๆของขวัญนะคะ อาเมจะใช้อย่างดีนะคะ อาเมจะ เล่นของเล่นให้ครบทุกชิ้นนะคะ อาเมเราหวัดดีกันหวัดดีกล้องก่อน หวัดดีกัน หวัดดีแม่หวัดดีด้วย อืม อืม มาละ อืม อาเมอยากออกข้างนอก อาเมอยากออกห้องนั่งเล่นละ อืม เรียบร้อยอะเมะบัง เมะลูก ลูกอืม ตายแล้วเมะ อะเมะอยากได้ iPad อืม ครับ ปีนี้ต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวต้อง ไปกินหมูกระทะแล้วก็ต้อง พาเมย์ไปกินข้าวด้วยนะครับ สัญญาว่าจะ ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีแล้วก็จะดูแลสุขภาพอาเมะให้เป็นอย่างดีด้วยก็ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งลูกจะจบแล้วขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับขอให้ทุกคน มีความสุขในปีใหม่นะใครไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเราไม่ขับ อืมโอเคไปก็ได้ มีโอกาสปีหน้าเดี๋ยวเราคุยกันใหม่นะครับไปแล้วนะครับ <laughs> อ่ะหนึ่งเพลงสุดท้ายก่อนไป หนึ่งเพลงสุดท้ายก่อนไปก็ได้ อาเมะไปแล้ว นานๆแล้วอ่ะ หืม อยากฟังเพลงอะไรไหมครับ อาเมะกินได้ครับอาเมะต้องกินบ่อยๆขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะครับ ขอให้ปีหน้าดีกว่าปีนี้ครับผม เมย์จ้องใหญ่แล้ว อาเมย์เหยียบแผ่นเสียงลูก เลือกเพลงร้องสุดท้ายยากจัง อ่าผมร้องนี่ก็ได้ อะไรนะครับเกิดมาเพื่อยอมเธอใช่ไหม ฟังไปแล้วฟังอีกแล้วเหรอ อ่ะผมว่าเรามาลอง Best Part กันดีกว่า ร้องนานแล้ว Best Part ได้ไหมครับ อเม อย่าเหยียบแผ่นเสียงลูก Best Best Part นะครับ Oh, eh, you know, baby, when you hold me, kiss me slowly, the sweetest thing. I don't shake if I have it my way. You know that you are. You're my coffee when I need it in the morning. You're my sunshine when the rain and it's pouring. Yes. Give it all. Oh, I just wanna see. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, then you're the best part. Oh, oh, you're the best part. Oh, and it's sunrise and those brown eyes, you're the one that I desire. And we wake up, yes, and then we make love. You make me feel so nice.
You're my water when I'm stuck in the desert. You're my darling, know I take when my head hurts. You're the sunshine of my life. I, I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, and you're the best part. Oh, oh, you're the best part. Oh, oh, best part.
มาแล้วนะครับ เอ่อ ครับผม Merry Christmas ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ เจอกันปีหน้าครับ สวัสดีครับ ปิดไลฟ์ไงวะ